นี่ครับน้าเจี๊ยบแตกแล้วครับน้าเจี๊ยบแตกแล้วถอดเสื้อทำไมวะ
<laughs> ร้อนมันอวมหน่อยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผม มามาให้มาให้
โอ้เข้าไปครับอ่ะนิน
หนังฮันแหละหนังฮันแหละ
โอเคนั่งนี่ก็ได้
เออ หนังฮันนะ
นี่ครับ
นั่งลง
ปลานิล ตัวเล็ก
กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและผู้ใหญ่ดวงการทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M.P.Y. FISHING นะวันนี้เราจะพาพี่ๆน้าๆมาตก ปลาบ่อไม้ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังอยู่ในอ่า ไม้ธรรมชาติเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามากันสามคนนะฮะอยู่ทางนี้ครับ มีนักคสิกับน้าเจี๊ยบอยู่ทางนู้นครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสปิวนะครับ แล้วก็ เหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะฮะนี่ครับเหยื่อเป็นไส้เดือนนะฮะ
ไม่ได้มากันสามคนอีกคนนึงยังไม่มากำลังกินหมูกระทะอยู่
อ๋อคนหนึ่งยังไม่มาอ๋อโอเคโอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วฮะ น้าเจี๊ยบเริ่มมีอาการแล้วครับอยู่ตรงนู้นนะทุนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะย้อนแสงครับโอ้โหเยี่ยมมากเลย
อะไรกันเนี่ย ยังหมดหรือยัง หมดเลย
นี่จะเป็นอ่าเบ็ดสปิวนะฮะ เบ็ดสปิว คันหกฟุต อันนี้สามฟุตตรงนู้นห้าฟุตนะฮะ ไปเราไปรอชมกันเลยครับผมขอบคุณครับ
ที่ไหน จากว่า
และบอลยังให้ไปให้เก็บแทงกับสองปอนไปรอบละสองปอนรอบละ
เฮียแฮที่โคตรมา แฮ พวกนี้ขึ้นสายกูเฮียลองเลยครับไอ้ยา เมื่อแฮไปเอาตะไคร้เพชรกับแฮ กำเดียวละนึก หมอกหาปล่อยเอวไปได้กำเดียวเราปิดเลยอ่ะยังโวยอ่ะ
แงยอมจ่ายเก่า แม่งไอ้เบ้แม่งแปลงลึกเลยแบบปวดนะคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรเฮ้ยโอ้ไปเลย
ใครอู้เรื่องนี้เหรอ โคตรโทษ
มีใจ
ปะบูกี่เนี่ยแหละ
บุกยีก็ดีกะ
เป็นเมฆปะบูไม่โซยเนี่ย
โอ้ไม่ใช่กลัว
เลยเลยเลย
กล้องแฮจะอาชัดให้การเปลี่ยนเปลี่ยนฟิล์มเหมือนกัน
ยิงกล้องอ่ะ
ฟิล์มกล้องอย่างฟิล์มโทรศัพท์หน้าจอน่ะมันแตก
แน่แน่ ไฟแดงไฟแดง
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ
ของแฮไปฟิล์มกับโจของแฮมัน ร้อยแปดเลยอะ
แฮมเล่นร้อยเดียวละ
ของแฮสองร้อยแปดฟิล์มฟิล์มกระจกไง
ตะกี้ตะกี้ไปกดไปกดแดงมาก่อนถ้าไม่อยากมาซ่อนซื้อกินนะ จ่ายบอก
นี่ได้ยิงแต่งบัญชีมีแบบ
พวกเนาะพี่ก็เอาไปกดตังค์เอากดตังค์มาด้วยกัน จ่ายให้จ่ายนี่
ดีเลยทุนมันอ่ะ
เนี่ย
แต่งไม่ได้จ่าย มันเตรียมพร้อมกันนะเตรียมขาซ่อนนะไว้โหลดลงแน่เหมือนอะไรเลยปลาโหลดปั๊มปั๊มปั๊ม
ลงน้ำมันไปตอนหรอกเจ็บปลากินนะเฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผม มามาให้มาให้
โอ้ป้อมแปดครับ
เราปลาลุด
ได้รับชมต่อที
มาเลยยิงมาเลย
เนี่ยผม แปรนิน
หนังฮันแหละหนังฮันแหละ
โอเคนั่งนี่ก็ได้
เออ หนังฮันละ
เนี่ยครับ
นั่งลง
ปลานิน ตัวเล็ก อุ้ย
ประมาณโอ้
อุ้ย
ประมาณประมาณโอเคครับโอเคโอเคใส่กระชังไว้
ประมาณนะประมาณ กองมือกองมือกองมือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอตัดจากของมือ
ตอนควิดโฟตอนถ่ายเลยเหรอ
อู้อู้
โอ้
อู้อุ้ยอุ้ย
ทะลุอีก ทะลุอีเลยอะ
อ้ายมันจี้มือกูพี่
ไหนวะ
เอาเอาเอาเขาออกก่อน
อืมครับมานี่ มาหรือยัง
กองอีเลย
ปล่อยขี่ไปพูดเลยป่ะไม่เอาเนี่ยแมนดิ
เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ใส่เหงื่อไหมเนี่ยใส่อะไร เล่นมือแล้ว
มันก็เข้าอะไรกัน
มันทะลุเลยอะ ประมาณครับประมาณ
เนี่ยครับจำครับพูดเหรอโอ้
เอาเอาละเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ย
ไอ้ที่จะแปลงสปิลนี่ไปใต้อันน่ะ
เอาเออดิ
<coughs> ต้องเหมือนไอ้นี่แกวางธรรมดานี่แกมันสายตึงวาดป่ามาติดเราอย่างอันน่ะ
งอเนี่ยครับให้สอนนะ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเพื่อปากกินที่แกบุรีเรียบร้อย
ตัดออก เออเออหัวหัว ตัดออกกันนะ
ตัดอะมันตัดได้อยู่แล้ว ของกูก็ต้องยาวเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้กูนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยกำลังหมุนเข้ามาโอ้โห
ไปไปไปถ่ายไปถ่าย
ไปไปยืนยืนพอแล้ว
เอาแล้วผมโอ้ย ปั๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปยืน
ไม่
เหี้ยไม่ดี นี่ครับ
เดี๋ยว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 
เห็นไหม
กดเลยยัง
กดแล้ว
โอเคมา
ประเด็น ประมาณประมาณ
หวานสองตัว
สองตัวแล้วก็
เฮ้ยหลุดมาเมื่อกี้นะมึง
มาขึ้นเวลาก่อน
คือมันไม่น่าได้คิวได้ได้ไงวะ <laughs> คือมาเฉยอะ
ไอ้เหี้ยว่ามันต้องมาแต่เจ้า ตีตะซื่อ
หอยอ่ะ
หอยย้อนะกะ
หอยอ่ะ อันนี้ไงตัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเข้าไป เอออยู่ให้นะอยู่ให้รอสักคำสักนาที เออตัดเลย ช่วงเวลาฉันลุมลุมวุ่นวาย
ขันตีนงูครบนี่แบบ งูว่าอย่างไร
ตัดเลย นี่ครับน้าเจี๊ยบแตกแล้วครับน้าเจี๊ยบแตกแล้วถอดเสื้อทำไมวะ
<laughs> ร้อนมันอวมหน่อยหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
ปลาหมาได้อีกแล้วครับผม
เออเอาออกเลยเอาไง ผมว่าดอยอ่ะ
<laughs>
ตาแปะไม่แม่งเก่าอ่ะไม่ได้เอาเสื้อเดือนน้องเด้อ
เอาออกเหรอโอ้ยหอมเนี่ย
เออโทษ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  โทษโทษโทษ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตีป่ะ
คนละ
เออ
จริงเอากับจะป่ะ ได้มาครับสามตัวครับสามตัว
ต้องได้เยอะๆเหมือนกันพอแบ่งนะพี่แค่คนเดียวอ่ะที่อย่าง
มันน้อยเนี่ย
ไอ้อย่างก็คนที่เขาไปจอมตัว
อาทูล
ทุน
อันเล่นอันไอ้หูตังปีหูตัง วันนั้นผมมาไปหลงแม่
มันตึงได้โวนปีกแต่งเดิมบอกไง
ไอ้หูปีไอ้หูปีเหรอ
เมื่อไรคัดมีเรื่องนี้น่ะ
เดี๋ยวไง อย่างเงี้ยได้แค่ตัวก็
มาแล้วครับมาแล้วครับ นะครับนาเจี๊ยบตัวที่สองครับ นาเจี๊ยบตัวที่สองครับเออโอเคครับโอเค
แม่เลยอีกแล้ว
เออเอาขวางมาหน่อยอ๋อใส่กระชังให้กัน
บอกกับขวาง
นึกว่าเอาขวางเลยพ่อหาน โอเคครับไปชมกันตอนเลย ว่าไงว่าไง ลื่นไง
เลยได้แล้ว
อดเอายุ้มยุ้มเอายุ้มเอา
โอ้ย
ปล่อยอย่างอ่ะ
เออ
ให้ผมลองเถอะ
ปล่อยตลอดอะไอ้ห่าน่ะ
ปล่อยที่ไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบันทึกว่าไอ้คิงโตตลอดอะ
เอาเลยเหรอ่ะนี่จำได้เลยอ่ะ
ย้อนตามหัวไอ้เจ็บ
ไม่ต้องที่ยัง ครับ
นี่เจอได้ปะแหละว่าโหลดมันเป็นงูเนี่ย
ตลาดนี่มันล่ามีแล้ว
เรียบร้อย
ได้นั่งไปจ่องก็ไม้หลัง
โอ้โหนี่เหม็น
ไม่ต้องเอาแต่แถวเจ๊ครับ
ที่ไปกินมันฉุนแต่ว่าไอ้เหี้ย
แต่นี่เป็นตีที่ไหน
เหรอ
ต้องปัดกัด
จะประกาศ
เออ
ใครสอนคิงใบเจ็บ
ลอง นี่แทบมีอยู่กันฮะไม่เห็นเลยอ่ะ
แม่เอ้ย
ตะกี้ลูกเยอะเหมือนกันหมดหมดอะ
จำตำหู เบรกวิ่งครับเบรกวิ่ง ครับผมครับผมมีน้ำมดนะฮะ เอาชิงจิ๋วชิงจิ๋วนะไม่ใช่ชิงหลิวนะ มา
หิวเลยครับ
มาตกครับมาล่อปลากระทิงกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะฮะ ติดหรือเปล่าครับ
ติดแหละ
นะครับ อ่ะดึงขึ้นมาเลย
มันดึงมาได้
คุยพออีกที่
กะ
เออ
เดี๋ยวดูก่อน
นี่นะเปิดก้อนหินนี่ออกเหรอ
มัน นี่มันแน่น
บรรยากาศรอบๆบ่อประมาณสี่โมงกว่าๆครับ ติดไหมครับติดไหม
อันใหญ่อันใหญ่
อันใหญ่อันใหญ่
ใจเย็นใจเย็น
อันนั้นแหละไอ้ปืนนั้น
มีนายปะก่อนเพื่อน
อืมเข้าไปเลิก
อยู่หูปะปะเยียนนี่ก็บ่ะ
ก็ว่าให้ไปไปยัง
แม่อาจจะเป็นปลาไหลครับ เจ็บลงอ่ะ
มันติดก็เหี่ยมก่อนอ่ะ เออนั่นน่ะนั่นน่ะ ยกขึ้นมา
ติดไหมครับติดไหมครับ แม่นปะ
ขำในหูป่ะ เออไปปุ่น ออกหูไปปุ่นป่ะ อ๋ออาหารหางละ
อืมหางเนี่ย
ใช่ครับ
ครับปลาเยียนปลาเยียน
อยู่ตรงนี้
ปลาไหลครับปลาไหล เจ็บหรอปะ
ป่าไหลป่าไหล นี่หาง
ละละละ นี่ครับ
หัวไม่ลง
ปลาไหลหางอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมนั่น
เอาก็เห็นเอาก็เนี่ยอย่างพอไปไข่ไว้สัตว์
อันเก่าอ่ะ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เปิดมาเลยเปิดก้อนนั้นออกมาเลยก้อนที่มีหางมันอะ
เรียบร้อย เหี้ยแม่งมาตีไม่ต่อ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ร้อย
ปลาไหลครับ ปลาไหล
อ๋อวันวันนี้ได้ต้มปลาไหลครับ
ปลาไหลครับ โชว์หน่อยครับ
โอ้ยปอบปาก
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย เย็ดเค
เฮ้ยเอาใส่ไหนได้นะใส่ข้างรถ
ตัวใหญ่ ฆ่าเลย
ฮ่าว่าข้าปลาเลี้ยน อ่ะนี่ค่ะ
เนี่ยไหนใส่แล้วใส่ถุงกะ
นี่แก่นนะแค่ได้
ก็เอาถุงไหนใส่
หูไหนโอเคครับ มาเก็บขวดเก็บขวด
ยิ้มแตงตัว
มีแตงตัว
เก็บเก็บแหละนี่ขว้างยังไงครับ
พี่ นี่อะไรเนี่ย
หู
น่ะ
ลบลบลบ
แฝดพ่อง
บ้านพ่อง
เอ้ยนี่ ลงมาเอาเข้าไป
ลงลงครับลง
ดึงปูเลยบอก
แล้วแต่
ดึงปูเลยดึงแซ่เด้อ
แต่ก็
ไม่แต่ก็ตะขอไปได้นะ
แต่ก็แต่ก็ลงขอ
ครับลงลงลงเอาฮะไม่น่านี่ไม่ได้
แห่มปอ
เนี่ย
ไม่ตีปะปูนเนี่ยกูเตี๋ยวตีไป ตีเที่ยง
ปอกะปอกะ
ตะก้อไอ้ตัวไหน
อืม
ไอ้โมซื้อตะก้อมันจะได้หมด
อ้าว
เออผูกเอา ดึงปูเลย
นี่ชื่อมันอ่ะ
มี
ของผมมันก็มีอ่ะ จืนแกนแบบได้ปะ
เป็นแบบนี้อ่ะ
นิดหน่อยกะ
ขึ้นมาหมดแล้ว
เอาออกเลยไหมเอาอย่าง พวกเหนียวเงี้ยแบบตัดบอก
พูดละเฮ้ยสมาแหลมมาติดหมองใครเลย มาเสร็จแล้ว
ป้า
ฮัดมาแล้วอยากเสื้อน่ะ
เออเออนี่ก็ไม่ชอบ
มันมาโป้เนี่ย
โอเคครับ อ่า เราตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราพาพี่ๆน้าๆมาตกปลากันที่ หลังตลาดนัดทุ่งฟ้าบดนะครับ หลังตลาดนัดทุ่งฟ้าบดนะฮะ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เอาขึ้นมา วันนี้ปลาที่ได้ก็จะเป็น ปลานิลเล็กนะครับ
ปลานิล
สูงๆหน่อย ปลานิลเล็กประมาณนี้ครับเจ็ดแปดตัวนะฮะ แล้วก็มี
ปลาไหล
มีปลาไหลหนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอ้โหดูที่ใส่ดิ นะครับ ก็ หมายต่อไป อี พี ต่อไปเราจะไปไหนก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ถ้าอยากเอาลงก็จะบอกอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับสั่นกระดิ่งกันด้วยครับ วันนี้นามดจะกลับหรือยังครับผม
อีกสักเหยื่อครับผม
อีกสักเหยื่อนะครับ โอเคครับ งั้นละงั้นเราก็ลาไปด้วยภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับผม
นี่ครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ